ครับนี่ก็เป็นเห็ด เห็ดขมนะครับ บ้านเราเรียกว่า เห็ดยูคา แต่ในสวนผมเนี่ยจะมีต้นกระถินนรงค์เยอะ ผมก็เรียกเรียกว่าเห็ดกระถินนรงค์ จริงๆแล้วก็คือเห็ดขมนะครับ เกิดอยู่ ในสวนป่าของผมนะครับ รอบสระ เกิดทุกปีนะครับ ในช่วงต้นฤดูฝน ชาวบ้าน ก็จะมาเก็บนะครับ มาเก็บไปกิน นะครับ เหมือนกับ สวนสาธารณะเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ญาติพี่น้อง อันนี้ก็เหลือจาก พี่น้องมาเก็บนะครับ เขาก็ไม่ได้ช่วยปลูกผมนะครับ แต่เวลามีผลผลิตเขาก็มาช่วยเก็บ ก็แบ่งปันนะครับ แบ่งปัน นะครับ นี่คือ ไรนาสวนผสม นะครับ จริงๆเยอะมากนะครับ อันนี้คือเหลือเหลือนะครับ เหลือจากญาติพี่น้อง มาเก็บนะครับ นี่แหละครับ มีป่า มีป่าอยู่กับตัวเอง นะแล้วก็มีอาหาร ครับป่านี่ให้ให้ชีวิตนะครับ ให้อาหารเรา